สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในเสาร์วันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของกุยเสราะกราวเลขปฏิทินหลวงปู่สวงแมวแมวคูโตดต่อด้วยแนวทางสาวสวนแตงเด้อพี่น้องเด้อก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของกูยเสราะกราวกันก่อนเลยจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 ชุด3โตที่เพิ่นให้ก็คือ493 303 และ913เด้อจ้ะตัด2ตัวบน39 30 31ต่อโดยตัวกันก็คือ97เด้อจ้าต่อโดยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลักหาเด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวล่างก็คือ58 59และ52เด้อพี่น้องเด้อ2ตัวบน39 30 31ตกกัน97 2ตัวล่างวิ่งล่าง5 58 59และ52แนวทางกุยเสราะกราวจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางเลขปฏิทินหลวงปู่สวงซึ่งก็มีหลัก3หลัก2หลักหลัก4ซึ่งก็แปลตัวเลขให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้าซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข334 324 374 321และ2ตัวเนาะจ้า63ต่อด้วย เลขขามงวดเนาะจ้า16พฤศจิกายนก็คือ235และ935เด้อจ้าเลขข้ามงวด16พฤศจิกายน235และ95 935ส่วนงวด1พฤศจิกายนก็คือ334 324 374 321และ63เด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าแนวทางเลขปฏิทินหลวงปู่สวง ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแมวแมวเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทย1พฤศจิกายน งวดนี้เพิ่นก็ได้ให้วิ่งรูดที่หลัก1เด้อจ้ะ วิ่ง1รูด1ชุด2โตที่ให้ก็คือ13 14 91และ92เด้อพี่น้องเด้อ13 14 91และ92แนวทางของแมวแมวแคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางคู่โตดบนเนาะจ้ารัฐบาลไทย1พฤศจิกายนคู่โตดบนเพิ่นให้82กับ83เด้อพี่น้องเด้อ82และ83ก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อจ้า8228 8338เด้อจ้าแนวทางคู่โตดบนเพิ่นให้มาแล้ว2หางมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของสาวสวนแตงเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนชุด3โตที่ให้ก็คือ285 958 917 491และ275เด้อจ้ะต่อด้วยแนวทางชุด2โตบนล่าง16 17 19 59 58 57และ04เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวบนล่าง16 17 19 59 58 57และ04แนวทางสาวสวนแตงแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของกุยเซราะกราวเลขปฏิทินหลวงปู่สวงแมวแมวคู่โตดบนเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า